สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายน ใครที่เกิดราศีกุมลองเข้ามาเช็คดวงคร่าวๆได้นะคะ ว่าดวงท่านเนี่ยจะมีดีหรือมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ ก็ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิง ไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสนะคะ ทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ชาวราศีกุมในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินการทอง คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการทองเข้ามานะคะ มีโอกาสเป็นช่วงที่ขยันหาขยันหาเงินใจโฟกัสเรื่องเงินนะคะ หรือว่าทำอะไรเนี่ยก็จะนึกถึงในเรื่องของการเงินการทองมากเป็นพิเศษนะคะ ก็ ต้องบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะ หรือทำงานออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลต่างๆเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะมีรายได้ที่ดีขึ้น หรือว่ารายได้ตรงนั้นขยับตัวดีขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะดำเนินการในเรื่องของการเงินการทองสำเร็จ นะคะ เรื่องเงินมันต้องมีเข้ามามีรายรับเข้ามาเพิ่ม หรือการเงินต้องขยับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้ มีโอกาสที่จะได้เลื่อน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาส ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือหน้าที่การงานขยับตัว มีความก้าวหน้าเติบโตในสายงานที่ตัวเองทำมากขึ้น นะคะ แล้วก็ เรื่องเงินเดือนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขยับตัวดีขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีกุม ต่อมานะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากเพศตรงข้าม นะคะ หรือเกิดคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ธุรกิจบางอย่าง หรือลงทุนร่วมหุ้นกับคนที่คุณ รู้จักคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจแล้วมันทำตรงนั้นแล้วมันก่อผลกำไรเข้ามาให้กับดวงชะตาคุณได้นะคะ ก็มีโอกาสมีโปรเจกต์มีไอเดียใหม่ๆมีหัวคิดอะไรใหม่ๆในการทำเงินเข้ามาละกัน จะเป็นในลักษณะนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุม ดวงยังบอกอีกว่านะคะ ดาว ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพของตัวเอง หรือว่าเสียเงินไปกับลูกกับหลาน ท่านใดที่มีลูกมีหลานก็มีโอกาสมีเรื่องเสียเงินไปกับลูกกับหลาน หรือท่านใดที่มี สัตว์เลี้ยงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย หรือเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพของสัตว์เลี้ยงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะก็ชาวราศีกุมนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของเพื่อน นะคะ ดาวเพื่อนนะคะ ต้องบอกว่า เรื่องเพื่อนเนี่ยค่อนข้างที่มีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนกับฝูงนะคะ กับเพื่อนร่วมงานก็ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับคนใกล้ชิด หรือมีปัญหากับญาติพี่น้องบางคนด้วยนะคะ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะอารมณ์ร้อนมากขึ้น อารมณ์หุนหันมากพันแร่นมากขึ้นนะคะ หรือว่ามันโมโหง่าย อารมณ์เสียง่ายนะคะ มีโอกาสกระทบกระทั่งกับคนใกล้ตัวหรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้ในเรื่องของเพื่อนฝูงนะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเพื่อนดีๆนะคะ มีโอกาสอยู่ไกลคุณ ส่วนเพื่อนที่ไม่ดีเพื่อนที่คอยอิจฉาริษยาเนี่ย มักจะมาอยู่ใกล้คุณจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หรือมีเพื่อนบางคนเข้ามาจู้จี้ เรื่องคุณเข้ามาก้าวก่ายงานของคุณ หรือเพื่อนฝูงบางคนเข้ามา ก้าวก่ายในเรื่องของชีวิตส่วนตัวของคุณนะคะ ก้าวก่ายเรื่องเรื่องส่วนตัวของคุณจะเป็นในลักษณะนี้ นะคะ ต่อมานะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมเนี่ยโฟกัสในเรื่องของหลักทรัพย์มาก พยายามที่จะดำเนินการบางอย่างที่จะได้มาซึ่งหลักทรัพย์ เป็นช่วงที่คุณอยากได้บ้านได้รถนะคะ หรืออยากได้ร้านหรืออยากได้สำนักงานใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะ ท่านเป็นช่วงที่ท่านเนี่ยกำลัง มีโอกาสที่จะดำเนินการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ เช่นบ้านรถร้านสำนักงาน แล้วมันได้ตามตามที่คาดหวังนะคะ หรือเป็นช่วงที่มีความ ความอยากหรือมีกิเลส ตัณหาในเรื่องของอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากปนเปื้อในเรื่องของตัวตัวเองนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ สำหรับชาวราศีกุม แล้วต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของ งานงานของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ทำอะไรต้องระวังอารมณ์ให้มาก งานมีโอกาสงานหนักงานเหนื่อย งานมีปัญหายุ่งยากใจทางการงานนะคะ เกิดการปะทะหรือขัดแย้งเกิดการวิวาทะ ในสังคมเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้น เป็นช่วงที่คุณใจร้อนหรือมีโอกาสที่ทำงาน ผิดพลาดได้ง่ายนะคะ งานเสียง่ายหรืองานผิดพลาดได้ง่าย อย่าใช้อารมณ์ในการทำงานนะคะ หรืออย่าทำงานรวกๆนะสำหรับชาวราศีกุม ดวงดาวบอกมาเช่นนี้นะคะ แล้วก็ ชาวราศีกุมนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้นะคะ มีโอกาสมีศัตรูในที่ทำงานเกิดขึ้น มีคนไม่ชอบ ขี้หน้าคุณ มีคนไม่ชอบคุณ มีคนอิจฉาคุณ มีคนริษยาคุณ หรือทำอะไรดำเนินการในทางการงานนั้น มักมีอุปสรรค มีปัญหา มีเรื่องเดือดร้อนทางการงาน มีเรื่องให้เหนื่อยใจทางการงานเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ให้ดี มีโอกาสอารมณ์ร้อน อารมณ์หุนหันพลันแล่นมากขึ้น หรือจะแปลว่าคุณเก็บเรื่องงานมาทำที่บ้านก็ได้นะคะ เก็บ เก็บปัญหา เก็บทุกอย่างเนี่ย มา มาไต่ตองนะคะ หรือ พิจารณาในสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะ ดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะเอางานมาทำที่บ้านก็ได้นะ หรือเปลี่ยนเปลี่ยนบ้านเนี่ยเป็นสำนักงานเกิดขึ้นก็ได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้มีโอกาสที่จะทำงานอยู่ที่บ้านมากกว่านะคะสำหรับชาวราศีกุม ต่อมานะคะ ดวงชะตาถ้าพูดในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพชาวราศีกุมนะคะ ระวังเกี่ยวกับความจำหลงหลงลืมลืมหูนะคะ ระบบปากและฟันนะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยในเรื่องของพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็ ดวงบอกว่าเรื่องงานเนี่ยถ้ามันหนักมันเหนื่อยจริงๆมันต้องมีการเช้งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน มันมีโอกาสที่จะงานหนักงานเหนื่อยหรือเดือดร้อนทางการงานอย่างที่บอกไปนะคะ สักครู่นี้นะคะ มีโอกาสดำเนินการใดๆเกี่ยวกับงานผิดพลาดได้ง่ายด้วยนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ต่อมาถ้าพูดในเรื่องเรื่องของคู่ นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของคู่ครองคนรัก มีโอกาสที่จะท่านใดที่มีคู่เนี่ย คุณมีโอกาสได้เงินจากคู่ คู่หยิบยื่นเงินให้ คู่ช่วยเหลือเรื่องเงิน คู่ support ทางการเงิน ได้โชคทางการเงินจากคู่ครองคนรักจะเป็นในลักษณะนี้นะ ส่วนท่านใดที่โสด ท่านใดที่โสดเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องการหาเงินหาทองมากกว่า โฟกัสในเรื่องของการหารายได้เข้ามามากกว่านะคะ ยังไม่ได้ โฟกัสในเรื่องของความรัก มากเท่าไหร่นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้แต่ต้องบอกว่า คนโสดมีโอกาสมีโชคจากเพศตรงข้ามด้วย มีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้จากดวงดาวที่พอจะแปลมานะคะ แล้วก็ ดวงเนี่ยนะคะ ยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมเนี่ย ท่านมีโอกาสมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ต้องระวัง ด้วยนะคะ ทำอะไรก็อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดี เพราะดวงมีโอกาสมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงเกิดขึ้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ก็หลักๆแล้วดวงชะตาของท่านมีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ